เพลงนี้มีท่าเต้นเลยนะครับ ใครจำได้ช่วยกันฮ้องเลย ดอยเต่าบ้านเฮากันดอนหมู่เฮาจากบ้านมาหางานทำงานชอบเบี้ยหาเงินลำบากเหลือเกินตากแดดหน้าดำ ทนเอาหนักเบาเช้าค่ำทนเอาหนักเบาเช้าค่ำมันแสนชอกช้ำทำงานหาเงิน ไอ้หนุ่มดอยเต่ามันเศร้าหัวใจ ขึ้นมาขึ้นไปมันน้อยใจแต่เราแต่ก่อนบ้านเฮาดอยเต่านานมาลำบากนักหนาน้ำตาเฮาลอยมาถึงหน้าฝนเหมือนคนมีกรรมให้นาที่ชมน้ำท่วมทุกบ่อยลำบากแต่เล่าดอยเต่าเฮานี้เอ็นดูน้องพี่ พอถึงหน้าหนาวก็หนาวกันเน็บเดือนหกเดือนเจ็ดม่วนอกม่วนใจหน้าแรงให้น้ำจะทำจะได้จะไปที่ไหนน้ำกินมามี ดอยเต่าบาเดียวเจริญชอบเบี้ยหาเงินม่วนอกม่วนใจ ทางการค้ำจุนพัฒนาทำให้ไทยนาน้ำท่าก็สบายหนทางลาดยางมาตอย หนทางลาดยางมาตอยบ้านป่าบ้านดอยไฟฟ้ามาถึง พี่ได้ต่อเถอะนะ ไปกินกินกันใส่บักข้าวหมดลองเชื่อเบอร์เชื่อเบอร์
ฮ้องแนวนี้เปิงเลย
โอ้โห ทันไหมครับใครทันบ้างเนี่ย
ใช้ได้เลย
ถ้าใครทันนี่แสดงว่า ไม่ได้แก่เขาเรียกว่าเป็นคนตาม ความคลาสสิกได้ทุกยุคทุกสมัยนะครับ อย่าไปเรียกแก่ไม่ดีไม่ดี เพลงนี้